ห้ามผิดลูกผิดเมีย ถ้าผิดลูกผิดเมียคือทำอะไรก็ไม่เจริญ ไม่ช้าก็เร็ว ครูอะไรเงี้ย สมมุติเนาะ ถ้าเรามีครู เราไปถือครูแล้ว เราไปถือเอาครูไปถือพานมาแล้วเงี้ย มันจะมีหลายแบบ อันนี้พูดของมุมผมเด้อ เหมือนเราเป็นศิลปินหมอลำนี่ หมอลำ อ่ะ เป็นหมอลำซิ่ง หมอลำกลอน หมอลำประยุกต์ หมอลำอะไรแล้วแต่ ก็จะมีรับขันครู แล้วเป็นลูกศิษย์ครู มาเนี่ย ทำผิดแบบไหนบ้าง หมอลำบาง ครูบางท่าน ครูบางท่านแบบท่านก็จะบอกว่า ห้ามกินข้าวในงานศพ เหมือนครูผม ครูหมอลำผม ผมเคยไปเรียนหมอลำกับอาจารย์สมุนไพร ท่านก็เสียไปแล้ว ครูหมอลำผมนี่ ห้ามกินของในงานศพ ห้ามดื่มน้ำในงานศพ ผมก็ไม่เคยดื่มน้ำหรือทานอาหารตั้งแต่ผมไปรับขันมา ผมก็ไม่เคยไปถือดื่มน้ำ อยากกินต้องถือน้ำไปจากบ้าน หิวข้าวต้องอดจากนั้นแล้วไปกินอยู่ข้างนอก ห้ามกินของในงานศพ ของที่จากงานศพ ห้ามกินอาหารสีดำ ห้ามกินพวกเสือสิงห์กระทิงแรด เอียงสิ มันจะมีแบบนี้ ห้ามลอดใต้ราวผ้า ห้ามถุยน้ำลายชักโครก อันนี้ครูผมนะ ห้ามถ่มน้ำลาย ถ่มน้ำลาย เขาเรียกอะไร ถุย ถ่มหรือถุยวะ ถ่มน้ำลาย ห้ามคากขี้เสลดลงชักโครก อันนี้คือครูบาอาจารย์ผมสอนมา หมอลำ อาจารย์สมุนไพรแกจะสอนหมอลำซิ่ง หมอลำกลอน แกเป่าแคน แกเสียไปแล้ว นั่นแหละ ทีเนี้ย ห้ามลอดใต้ราวผ้า ห้ามเล่น ห้ามคบชู้สู่หญิงสู่ชาย ห้ามกินอาหาร พวก คือยังงู พวกหยังแบบแปลกๆ ไหม อาหารแปลกๆ สินะ พวกแรด พวกเสือ พวกสิงกินไม่ได้เลย กินแล้วจะเป็น คายอ้อจะ เรียกว่าครูบาอาจารย์เพิ่นไม่ให้กิน ลอดใต้ราวผ้าก็บ่ได้ ถุยน้ำลายชักโครกก็ยังไม่ได้เลย แต่ข่อยนั่น ยามข่อยฮากข่อยก็ฮากอยู่ <laughs> มันกับคนเนาะ สูมาว่ามันก็ฮากให้ชักโครกอยู่ อันนั้นก็ได้ แต่ว่าคันมีสติเนี่ยจะไม่ถุย จะไม่ถุยน้ำลายลงชักโครก เพราะว่าครูอาจารย์บอก อันนี้เป็นพื้นฐานของ อันนี้สำหรับครูผมที่สอนมาคืออาจารย์สมุนไพร คือได้ดมยาดม ช่วงนี้กำลังดมยาดม ช่วงนี้กำลังเทระบบยาดม รอติดตามพี่น้อง ดมยาดมยังไงให้สดชื่น มีชีวิตชีวาตลอดทั้งวัน เป็นหยังหมู่เจ้าว่า บอสบิ๊กคือมีแบบพลังในการไปทำงานตลอด ไปโผล่กรุงเทพฯ โผล่ขอนแก่น เมาค้างมาได้ก็ซื่น เดี๋ยวรอติดตาม ไปบอกเลย รอติดตาม รอติดตามว่าทำไมบอสบิ๊กถึงแบบโผล่กรุงเทพฯ ปั๊บแป๊บไปโผล่คอนเสิร์ต โผล่บ้านพี่เจนนี่ โผล่บ้านพี่แอนอะไร ทำไมผมถึงมีทริคอะไรดีๆ แบบในการแบบทำให้ตัวเองตื่นตัวตลอดเวลา ตอนนี้กำลังทดสอบความปังปุริเย่อยู่ แบบไม่เหมือนใครแน่นอน แบบไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอน อันนี้ไม่ได้วิ่งไม่อย่างนี้แต่ว่า ดมแล้วเราสามารถเฟรชสดชื่นได้ทั้งวัน ดมยังไงรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ ถ้าไม่ดีไม่พูดยังพูดไม่ได้เพราะยังไม่มั่นใจจนกว่าจะมั่นใจถึงจะเลิศดีดีดีเอาไปทำเอาไปทาไปดม ดมแล้วแบบตื่นตัวตลอดเวลาสินะดีดดงดง <laughs> เป็นของเสพติดได้หรอกของเขาเรียกของสมุนไพร ศีลข้อสัก เชื่อพ่อเมาอ้วกตอนเมาแน่นอน จริงๆแล้วผมไม่ค่อยเป็นคนอ้วกผมดื่มไม่ค่อยเป็นคนอ้วกบางคนถามว่าเมาคอนเทนต์ไหมจะตอบตรงๆว่าไม่ใช่คอนเทนต์เมาจริงนะครับเมาจริง อันนี้ช่วงนี้กำลังถือถ้าเกิดช่วงนี้เห็นถือยาดมบ่อยจะเป็นกระปุกชิ้นจริงๆกำลังเทสระบบอยู่ว่า ยาดมที่ดมไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาดมแล้วแบบว่าทำงานได้เลิศเลิศทำงานได้แบบหาวดงดง แต่วันนี้ไม่ได้เมาค้านะครับวันนี้ปกติดีแต่ขอร้องแค่ว่าอย่าเพิ่งเกิดใครอย่าเพิ่งมีงานวันเกิดนะอย่าเพิ่งงานแต่งนะเพราะตอนนี้เพิ่งพักร่างกาย นะครับ ขอเคล็ดลับในการเมาฟื้นแล้วไวมาก นี่แหละก็กำลังจะหาคำตอบให้อยู่ ก็ช่วงนี้ก็พูดอะไรได้ไม่ได้เดี๋ยว หูตาชาวบ้านมันเร็วมันจะมีการปองร้ายปองวชน เฮบอเป็นอย่างก็คืองานครับเทเสร็จจากงานนะอันคอน พอซื้อนอนถึงเช้านอนเช้าใช่ไหมนอนเช้าเนี่ย นอนเช้ามากจากบ้านพี่แอนเนี่ยแล้วก็ไปงานคอนเสิร์ตต่อตอนเที่ยงแล้วก็ไปเข้าฟินคลับอีกเข้าฟินคลับก็ไปงานวันเกิดนู่นอีกวันนั้น4 งาน แต่ว่าดื่มหนักมากแต่ทำไมสามารถเดินต่อได้ลุกขึ้นได้ ข่อยบอกเลย แต่ข่อยบอกพันใดเพราะว่าข่อยเขาต้องเปะข่อยต้องเลือด สมมติสั่ง10 หลอดพนะโอ้ยเดี๋ยวฝ่าไว้ฝ่าว่าแต่ว่าข่อยบอกเลยว่าข่อยได้เปรยไว้แล้วพี่ต้องติดตามว่านี่แหละคนเราต้องขยันตัว ไม่ไปรับต้องเลยตาหรอวันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้าครับเราไม่สามารถไปได้จริงๆ plan วันนี้ผมต้องไปต่างประเทศนะครับซึ่งผมมีการจองหน้านานแล้วแล้ววันนี้ผมไม่ได้บอกล่วงหน้าถ้าไปรับแบบฉุกเฉินหรือแบบจ้าเอก็กลัวว่าจะมีดราม่า1 3 4เพราะแล้วถ้าเราจะไปรับเราจะบอกล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันหรือแบบก่อนนั้นคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อยู่แล้ว การผิดคล้ายอ้อหรือผิดครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้พูดเอานะไม่ใช่ในหนังนะ ของนอกคือหนึ่งหมอลำที่แบบว่าผิดคล้ายอ้อผิดครูบาอาจารย์จะเป็นป่วงป่วง จะเป็น กระลืมจักหน่อย สิเป็นมาโตมาเตจักหน่อยสิเป็นคนเสียเสียนจักหน่อยสติสตางค์กับสิบ่ยั่ง นะครับ ถ้ารักษาไม่ได้รักษาของครูไม่ได้ต้องไปเอาออกไปคืนเพื่อน ไปคืนเพื่อน สวัสดีคุณไพวันนะครับคุณแพรรี่ คุณแพรรี่คุณมาดูฉันตลอดเลยคุณแพรรี่แล้วเมื่อไหร่เราจะได้แบบว่านี่กันทันที คุณแพรรี่ขึ้นกล้องไหม ฉันจะเพิ่มคุณยังไงนี่ คุณแพรรี่ ฉันเพิ่มคุณไม่ได้นี่ คุณไพวัน เนี่ย ถ้าเห็นแฝดคุณนะ มานี่ มาดูแฝดคุณไพวัน นี่แฝดคุณหน้าตาเดียวกับคุณเลย เนี่ย คุณไพวันเนี่ยหน้าตาเหมือนคุณเลย
แต่เก่ากว่านิดนึงฮะ
ใช่ ถึงแม้ว่าน่าจะปื้อๆ นิดนึงก็ไม่เป็นไร และเอ็น คุณแพรรี่ใหม่แล้ว นั่นแหละ คนที่ผิดคายอ้อผิดครูบาอาจารย์นี่ สติเสีย ทำมาค้าขายก็ไม่ขึ้น เฮ็ดหยังกะบ่มีคนนิยมชมชอบ ความนิยมชมชอบจะตกต่ำ ชีวิตตกต่ำ สังคมคนรอบข้างก็จะแย่ลงทุกวัน แต่ถ้าเรากลับจิตกลับใจได้ ผมว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ให้อภัย แต่เราต้องกลับจิตกลับใจจากตัวเองก่อน เพราะแล้วมันไม่อะไร มันเหมือนการที่ว่า นี่แหละ เราไปรับขันมาแล้วนี่ ไปรับขันจาก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรใช่ไหม เราก็จะมีธูปเทียน แล้วก็นั่นนู่น แล้วก็มีการเป่าแป้ง รับปุ๊บ ทำไม่ได้ปุ๊บ ป่วงทันที ใครพูดก็ไม่รู้เรื่อง ใครเตือนก็ไม่ได้ ใครเตือนก็ไม่อยู่ เพราะว่าสติหลุดแล้ว ผิดศีลผิดธรรมแล้ว มันก็จะไปทั่วทิศทั่วแดน ถึงจะช้าหน่อย แต่ว่ามาแน่นอน ถ้าเรารีบกลับจิตกลับใจ อาจจะได้อภัยจากทางครูบาอาจารย์ มันเป็นแบบนี้จริงๆ นะ คำว่าคาย คำว่าเกี่ยวกับครูคายอ้อเนี่ย ผมไม่อยากลงรายละเอียดเยอะมาก เพราะมันจะผิดพลาดเนาะ แต่ก็จะขอลงแค่ว่า ผมเคยรับครูแบบขันครูหมอลำมา หมอลำซิ่ง ผมไปเรียนลำแหล่ มาฟังเพลงแหล่แต่สมัยโบราณ อันนี้คือก็ใช่ แหล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมา แหล่บอกพี่น้องเริ่มชีวิตชีวา โชคร้ายนำพามาถึงปัจจุบัน แต่ก็ก่อนลำก็แอบแต่งงนะ มันยังตามมาถึงปัจจุบันอยู่เนาะ เนาะ ก็ลองมาหลายปีแล้วคิดอยู่ว่า โชคร้ายนำพามาถึงปัจจุบัน คนเราไม่แน่ ผันแปรเปลี่ยนผัน ผุนแปรเปลี่ยนผัน เกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอน อันนี้คือที่เรียนมา ผมเกิดเป็นคนวัฏวนเร่ร่อน จำใจจำจรกันเรื่อยๆ ไป พ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไหว ปล่อยลูกเอาไว้อยู่กับย่ากับยาย พอผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้ อยู่กับคุณครู ผู้รู้ทางเดิน ชอบความเพลิดเพลิน ด้านศิลปิน มันสุจริตการทำมาหากิน ด้านศิลปิน นักร้องหมอลำ จะทำไงเนาะ อันนี้คือก่อนแรกที่แบบหัดบักคักเลย แล้วก็ร้องได้ก่อนเดียวทุกวันนี้ โอ้ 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 จะทำไงเนาะ พ่อแม่จำจาก พรากแต่เยาว์วัย แม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์ หนีจากเมืองไทย อยู่ไกลต่างแดน ประเทศฟินแลนด์ข้ามแดนทะเล ผมร่อนเร่ตามหาคุณแม่ สุดใดก็แล้วแต่แม่บังเกิดผม ยกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหม ได้เจอแม่ผม ผู้มีพระคุณ เดี๋ยวนี้กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร กลับสติกลับใจไม่ได้เลย อันนี้ไม่รู้ อันนี้พูดถึงแค่สอนของตัวเอง เดี๋ยวนี้กลับมาแล้ว อันนี้คือที่ไปฝึกมาประมาณ 3-4 ปี คือเรียกที่มา ฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้แฟนข้างเคียง ฝากเป็นสำเนียง เสียงร้องเสียงรำ เสียงก็ไม่เด่น มันจำเป็นต้องทำ ถือว่าเป็นกรรม ในบอนี่เพิ่นแต่งใหม่แล้วว่า เสียงก็ไม่เด่น มันจำเป็นต้องทำ ถือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางไหน คนก็ไม่หล่อพอไปวัดไปวา คืออาจารย์แกบอกมาว่า เสียงมึงก็บ่ดีดอก แต่มึงต้องเฮ็ด เพราะว่ามึงมักร้อง มักรำ มักเต้น มักเป็นหมอ อยากเป็นนักแสดง อยากเป็น อยากได้ อยากดีด้านนี้ ก็คือกรรมตัวนี้มึงอยากมีแหละ มึงก็เลย เพิ่นก็เลยระบุเป็นเพลงว่า เสียงก็ไม่เด่น มันจำเป็นต้องทำ ถือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางไหน คนก็ไม่หล่อพอไปวัดไปวา แล้วแต่ชะตาวาสนาพาไป อันนี้แหละคือเรียนมาจากครูบาอาจารย์ เพิ่นก็จะตายจากไปแล้ว วิชาเพิ่นก็ถิ่มไว้ให้อยู่ หรือว่าก็อีกกลอนหนึ่งจากอาจารย์เด่นชัย วงศ์สามารถ ก่อนนี้ อหย่างบู ลืมล่ะ ถ้าที่มึง ก่อนถึงวันนี้ เออ แม่น อันนี้คืออาจารย์เด่นชัยแต่งให้ ก่อนถึงวันนี้ วันที่มีแฟนเคียงข้าง น้ำตาไหลหยดเต็มทาง โดดเดี่ยวอ้างว้างที่เมืองฟินแลนด์ กราบลาย่าจันทร์ พร้อมเผชิญชีวิตต่างแดน จากเน็ตไอดอลครองใจแฟนๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่แฟนเมตตา อันนี้ชื่อเก่าเนาะ ตะกี้มันจะมา แสงทองฟินแลนด์กว่าจะมี มื้อนี้ฮู้บ่ อันนี้คือชื่อเก่า ความจนความท้อ กี่คราน้ำตาผมไหล เด็กหนุ่มคนหนึ่ง สู้เพื่อฝันอดทนเรื่อยไป วอนฟ้าเป็นใจ ช่วยเปิดทางให้ผมสักที มาตอนนี้ ตอนนี้มีผลงานยิ่งใหญ่ ไว้รับใช้พี่น้อง พี่น้องประคองช่วยแน่เด้อ อะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบกลอนลำ อันนี้คือเรียนหมอลำ แต่ว่าเสียงเขามันบ่ฮอด อาจารย์สมุนไพร อาจารย์สมุนไพรนี่ แกเป็นทั้งอาจารย์ของคุณพ่อสมจิต บ่อทอง อะไรแบบ เพิ่นแบบอยู่บ้านนั้นเนาะ เพิ่นก็จะแบบว่า เสียงมึงไม่ดีนะ แต่ว่ามึงใจมึงได้ กูจะแต่งให้มึง ปึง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  ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียงไม่ดีนะนั่น <laughs> โชคชะตา มีแต่ความลำบาก เสียงก็บ่ดี แล้วมึงก็ต้องทำ มึงก็ต้องเฮ็ด เพราะว่ามึงมักเฮ็ด ประมาณนั้น เดี๋ยวเปิดวงใหญ่ผมก็จะเอาเพลงพวกเหล่านี้มาร้องอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะแต่งใหม่ด้วย หาครูเพลงแต่งใหม่ เอามาลองให้อาจารย์เด่นชัย นาริตะจัง โตเกียว ฟินแลนด์ แฟนไกลไกล ไกลไกล อย่าลืมไหลลาปล่อย ขอแรงใจน้อยๆ น้อยๆ ประคองช่วยแน่เด้อ ผมยังคอย อย่าสิลืมให้เกอ อุ้ย ม่วน ม่วนมาก กลอนลำแต่ละอัน ดีมาก อาจารย์เด่นชัยข่อยมักท่าเต้นเพิ่นแฮง อาจารย์เด่นชัยนี่ก็เคยแต่ง เนี่ย เดี๋ยวนะ